พี่น้องมื้อนี้แม่อินต้มพะโล้นะคะ อันนี้กำลังตุ๋นหมูอยู่ค่ะนี่ พอดีแม่อินไป สวีเดนกับพ่อบ้านตั้งนานแล้วล่ะจ้ะ ไปก็เลยไปเห็นไอ้ขาหมูเคกิ <laughs> ก็เลยซื้อมาเนาะค่ะก็เลยสิมาลองเฮ็ดไอ้ พะโล้ เดี๋ยวสิไปหาผักคะน้าอีกนำบ้านน้องผู้นึงเด้อค่ะเดี๋ยวแม่อินสิพาไปเบิ่งค่ะ เดี๋ยวจักหน่อยแม่อินสิพาไปเก็บไป ไอ้คะน้ามาใส่พะโล้เด้อค่ะเด้อ นู้นออกไปทั้งพุ่นละย่อลงก่อนเพราะว่าหยังเพราะว่ากล้องต่ำจังซี่นะย่อลงเว้าเอางึดบ่ มาพี่น้องบาดมาเบิ่งอีหยังนี่ สาระแหน่เด้อค่ะของบ้านของบ้านเราเนาะ อันนั้นเอามาเอาแม่ลูกอ่อนเด้อค่ะแม่ลูกอ่อนปลูกงามงาม แม่ลูกอ่อนเด้นี่ ปลูกผักงามเปิดประตูให้หน่อยค่ะมาส้มบ้านผักอีกแล้วพี่น้องบ่แม่นหยังดอกเฮ็ดหมูพะโล้ ก็เลยมาขอผักค่ะขอผักคะน้าผักเจ้าของบ่มีจังซี่นะ ก็เลยมาทั่วทีบทั่วแดน ผักบุ้งพี่น้อง ตายซื่อๆค่ะอันนี้ก็คือคะน้าเก็บไปแล้วนะคะ แล้วเบิ่งพี่น้องป๊าดเจน โอ้ยสะอ่อนพี่น้อง
พี่ต้องเปิดอีกต้นหนึ่งต้นนี้ยังไม่ดกนะ
โอ้ยเหยียบเหยียบเหยียบโอ้ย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 
ต้นนู้นมันดกมาก
ไหนในป๊าด
นู่น ต้นนู้นดกพี่ยิน
พี่น้อง
ต้นในสุดอะ
บักเขือเลนมะเขือเทศนะคะมะเขือเทศ ดกคักดกแน่พี่น้อง ว้ายอีฉันสะอ่อน คือเบิ่งสิไปซอกเบิ่งก่อน
ต้นไหนพี่ต้องเปิดใบมันขึ้น
พี่ พุ่นน่ะ อันนี้ไม่ใช่องุ่นนะเนี่ย <laughs> มะเขือเทศป๊าดสะอ่อนเนาะ ป๊าดคือปลูกงามแท้
ดูบวบจนกำลังติดลูก
อืมแล้วเบิ่งบักแตงเพิ่นว่าอันนั้นฝรั่งหาก็มาเก็บไปจักโลกว่า
สองโล
สองโลพี่น้อง
สี่ห้าต้นนี้เลย
อันนั้นบักแตงนะคะไม่ใช่บักบวบอันนี้บักบวบนี่พี่น้อง
แมนกำลังติดลูก
บวบค่ะบวบอันนั้นแตงแตงฝรั่งนะคะมาแม่นบวบเด้อพี่น้องมันคือบักแตงโอ้มันคือบักบวบซื่อๆโอ้ยสวยนะเนี่ยเนี่ยดินดีแต่ดินบ้านพี่มันไม่เป็นอย่างนี้ อันนี้ก็ก็คือต้นกะเพรา
ถูกต้องค่ะ
อันนี้ก็คือกะเพราค่ะ เบิ่งสิพามาเบิ่งบักแตง อี
ต้นผักชีอะเท่าพี่
อีสันอีสันมาหาเห็ดคลิปแต่น้ำบ้านคนอื่นนี่แหละบ้านเจ้าของบ่มี
พี่ ผักชีลาวต้นเท่าพี่เห็นไหม
ฮะ เออแล้วเบิ่งผักซีลาวนั่งมาต้นเท่าอีสันพี่น้อง <laughs> สูงสูงเท่ากันเลยค่ะนี่ ฉันหมุนไปทุกทิศทั่วแดนแล้วเด้อพี่น้อง แตงนะคะแตงเนี่ยนี่แหละแตงฝรั่งนะคะมาใหม่ๆอีฉันก็นึกว่าแต่บักบวบบ่แม่นเด้อค่ะแตง อันนี้ก็บักไอ้อีหยังก่อนนี่ ขึ้นช่ายโอ้ยพี่น้องเอ้ยงามหลายอุดมสมบูรณ์นั่งเก่งนะคะนี่ทั้งเฮ็ดงานทั้งเลี้ยงลูกทั้งปลูกผักขยันที่สุดก็คือคนไทยเรานี่แหละ ซ้ำนี่แหละไปต่ออยู่บ้าน พี่น้องอันอันนี้กระสมบักลิปเด้อค่ะ อันนี้เอาเข้าเจ้าไปกิน อันนี้มันแดงนะคะ เอาไปเฮ็ดไอ
มีต่อ
อันนี้มีตอได้นี่ <laughs> นี่เห็นบ่ส้มพี่น้องส้มแซ่บแซ่บ
ถ้าพี่อินเนี่ยผักเสี้ยนนะซื้อซื้อบอก
ใส่พริกแก้วป๊า ดเบิ่งเบิ่ง
ใบใบผักเสี้ยนเนาะ
ผักเสี้ยนปานเตี่ย
เสี้ยนป่า
เบิ่งนางไปเก็บผักเสี้ยนมาปลูกไว้บ้านพี่น้องเอามันปานนี่ล่ะ
ไปทำทานน่ะ
มันจัง มันจังบ่ได้ไปไอ้ไอ้ป่ายาก
คอยมาแบ่งเอาเม็ดมันพี่
นี่
สมถูก
ของพี่มันไม่ขึ้นบักแตงโอ้บ่แม่นบักกัน บักทั่วพี่น้อง
เออมันขึ้นเด็ดลูกมันเต็มเลย
ป๊าดพูน่ะ อันนี้ถั่วนะคะบ่แม่นถั่วลันเต่าเด้บักถั่วอัน ถั่วบ้านเฮาล่ะแต่มันเป็นถั่วสั้นๆพี่น้อง คือบักถั่วแหล่แม่อินล่ะแต่ว่าอันนี้บักถั่วเขียว ถั่วยาวบ้านเฮานั่นแหละ อีสานมาเฮ็ดคลิปบ้านคนอื่นนี่ล่ะบ้านเจ้าของบ่มีปัญญาปลูกฮู้บ่แอมแปะประเทศทิศซะแดน ไปซำนี้ล่ะพี่น้องงามหลายพุ่นน่ะ เบิ่งนางขยันเว้อแล้วเบิ่งนางเก็บถิ่มพี่น้อง อันนี้หัวหอมนะคะเนี่ย
ทิ้งจ้ะ ทิ้งเลยจ้ะ
เนี่ยเอาไปเฮ็ดส้มก็ได้เด้อผักส้มผักเอียงส้มผักเบิ่งนางตัดถิ่มพี่น้อง เอาแต่หัวงึดบ่ ฮะ นางตัดถิ่มนะคะไม่กินค่ะโอ้ยแต่เสียดายเพราะทุกเจ้าว่าอันนี้กับผักกาดกวางตุ้ง ว่ามาบ่ทันมาบ่ทันมาบ่ทัน
เออหนูไม่มาไม่ทันไม่คิดเท่า
เอ้ยเนี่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 ยมาบ่ทันเป็ดส้ม โอ้ยงามงามอ่ะฮะ
พี่ว่าอะไรนะพี่ พี่ว่าอีหยัง
ใส่
มันไม่ใช่ต้นหอมเลยนี่
กระเทียมเตี๋ย
มันกุ้ยช่ายเด้อป่ะ
ตีโอ้ขอกระตาบอดเราพี่น้องพี่น้องกุยช่ายนะคะไม่ใช่ต้นหอม <laughs> ไปละ นี่ค่ะเสร็จแล้วตักแล้วพี่น้องไปเอาผักมาจาก น้องน้ำค่ะแม่อินเป็นเบิงผักน้ำนางนางให้มากค่ะ นางใจดีให้มาตั้งเยอะแน่ผักเนาะค่ะ คะน้าค่ะลืมหยังว่าที่พี่น้องแม่อินลืมเห็ดหอม <laughs> แต่ก็น่าทานอยู่นะคะนี่เห็นไหม มาเด้อค่ะมากินข้าวน้ำแม่อินค่ะ